พามาดูสวนกล้วยหลังบ้าน แม่เขาจะปลูกแต่กล้วยหอมทองนะ เนี่ยเครือหนึ่ง เนี่ยตอนนี้มีสองเครือแล้วสองเครือ สามเครือ สี่เครือ ห้าเครือ เครือนี้ก็กำลังได้ที่แล้วมั้งโอ้ยัง ยังไม่โตเต็มวัย อืม ห้าเครือแล้ว นี่เครือที่หก หอมทองนะ เครือที่หก ตอนนี้กำลังสุกแล้วเวลานี่มันก็คงจะสุกไล่เลี่ยกัน หกเครือ นะครับ กล้วยที่สวนหลังบ้านนะ อันนั้นกล้วยส้มครับสูงๆอ่ะกล้วยส้ม ขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชม